ฮอตสตาร์
คนบันเทิง อวดโฉมในชุดไทย ส่งคำอวยพรสงกรานต์ 563 เป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ คนไทยทุกคนต่างพร้อมใจกันสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณี และใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ด้วยการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เพื่อขอพร ทำบุญ สรงน้ำพระ และที่ขาดไม่ได้เลยคือการเล่นสาดน้ำอย่างสนุกสนาน แต่สงกรานต์ปี 563 บรรยากาศอาจจะเงียบเหงากว่าปีอื่น เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงมีการรณรงค์งดเล่นน้ำ และขอความร่วมมือ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ เพื่อลดความเสี่ยงการแพร่เชื้อ ทำให้หลายคนต้องปรับกิจกรรมมาทำที่บ้านแทน และแน่นอนว่าโซเชียลช่วยได้อย่างมาก กับการคลายเหงาและช่วยให้สงกรานต์ยังคงเป็นภาพที่ได้เห็นกันอยู่ หลายคนโพสต์ภาพกิจกรรมกับครอบครัวสุดน่ารัก ด้านคนบันเทิงที่เคยมอบความสุขด้านต่างๆให้แฟนๆ ปีนี้ก็ขอให้ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ ดาราสาวๆหลายคน อาทิ นุ่นวรนุช เบลล่ารานี พิงกี้สาวิกา เอ๋พรทิพย์ เมพิชชนาธ ออมชูชา ใบเตยอาสยาม ใบเฟิร์นพิมชนก เบนซ์บุญญพร แก้มวิชญานี และอีกมากมาย ปิ๊งเดีย โพสต์ภาพที่สวมชุดไทยลงอินสตาแกรมส่วนตัว เพื่อสวัสดีปีใหม่ในวันสงกรานต์ และส่งคำอวยพรให้ทุกคนมีความสุขอีกด้วย
ฮอตสตาร์